ที่สยามนครินทร์หาดใหญ่แห่งนี้นะคะ
ครับ
และที่สำคัญเลยนะคะว่า อยากจะทราบว่านะคะขอถามเล็กน้อยเลยละกันนะคะเกี่ยวกับชานะคะคุณเต๋าชอบทานชาหรือเปล่าคะ
ครับ โอ้โห จะบอกว่า
ค่ะ
กินตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ ดื่มตั้งแต่เด็กๆนะครับทานตั้งแต่เด็กเลยครับ
เกิดมาคุณเรากินชาแทนนมเลย
กินชาแทนนมเลยนะครับ
เห็นไหมคะเคล็ดลับดีๆง่ายๆนะคะกินชาแทนนมนะคะก็ จะหล่อเหมือนคุณเต๋านั่นเองนะคะอ่ะ แล้วชอบเมนูไหนนะคะเป็นพิเศษมากนะคะกับชาไทม์ของเราค่ะ
ผมส่วนใหญ่จะชอบกินชานม
ค่ะ
แล้วก็ ชานมใส่ไข่มุกครับผม
ค่ะ
ชอบมาก
ชานมใส่ไข่มุกเนี่ย
ใช่ครับ
ของชาไทม์นั่นเอง
ใช่แล้วครับ
ค่ะแล้วก็ชาไทม์ของเรานะคะก็อย่างที่ทราบว่าเป็นชาจากประเทศไต้หวันแท้
อืม
นะคะและก็มีกว่า 80 เมนูด้วยนะคะคุณเต๋าเลือกสรรนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยในวันนี้นะคะนอกจากชานมไข่มุกแล้วชอบชาตัวอื่นอีกหรือเปล่าเมนูอื่น
ครับ ชาเขียวแล้วก็มีถั่วแดงข้างในครับ
ชาเขียว ถั่วแดงนะคะอ๋อแบบนี้นี่เองญี่ปุ่นแท้เลยค่ะเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ญี่ปุ่นแท้เลยนะคะแล้วก็นะคะมีนิดนึงแล้วกันกับนะคะตอนนี้ทราบว่านะคะออกซิงเกิลใหม่
ใช่ครับ
ค่ะซิงเกิลใหม่อย่าทำให้รัก
อย่าทำให้รักอ๋อมีใหม่กว่านั้นอีกครับ
มีใหม่กว่านั้นอีกอะไรคะ
ขึ้นสวรรค์เลย สัญญารัก
สัญญารักโอ้โห
ครับผม
ตอบแทนเลยนะเมื่อกี้หูอื้อไปสักครู่หนึ่งนะเพราะว่าไมค์หวีดใส่ค่ะนะคะกับสัญลักษณ์ของเรานะคะแล้วก็นะคะคุณเต๋าก็ฝากผลงานนะคะไว้เยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นยอดมนุษย์เงินเดือน
ใช่ครับ หนังยอดมนุษย์เงินเดือนครับ
ค่ะหนังยอดมนุษย์เงินเดือนรวมถึงเพลงนะคะแล้วก็ละครเวทีด้วย
ใช่ครับ
ใช่แล้วนะคะก็ไม่ต้องถามแล้วล่ะว่าเป็นที่รู้จักหรือเปล่านะคะเพราะว่าแฟนโอ้ แฟนเพลงนี้มากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็นี่นะคะเดี๋ยวเราจะให้คุณเต๋าเล่นเกมนะคะกับผู้เข้าแข่งขันของเรานะคะกับผู้กล้า4ท่านนั่นเองนะคะมีหรือเปล่าคะผู้กล้าคุณเต๋าเป็นคนเลือกขึ้นมาเลยค่ะ
เอามือจับที่หูครับ เอามือจับที่หูหูข้างซ้ายนะฮะ
ออกแนวดุนะคะ
เอามือจับที่หูไว้ก่อนนะครับ ใครพร้อมนะฮะ ยกมือเลยครับ เอามองไม่ทันอ่ะ ยกพร้อมกันเลย
ค่ะ
จะเลือกยังไงดี
จะเลือกยังไงดีคุณเต๋าเลือกมาเลยแล้วกันนะคะ
เอาหน้าหนึ่งกลางหนึ่งหลังหนึ่งแล้วก็ซ้ายหนึ่งแล้วกันเนาะ
แบบนั้นเลยดีกว่าค่ะ
นะ
ค่ะ
ผมเห็นหน้าแล้วไม่กล้าเลือก <laughs> ลำบากใจมากว่าแต่ละคน
รู้สึกลำบากใจเหลือเกิน อยากจะขึ้นมาเล่นกับพี่เต๋ามากเลยนะคะพี่เต๋าเลือกสักหนึ่งคนเลยแล้วกันค่ะทางด้านขวามือ
อ่ะ มีคนชี้อยู่ตรงนั้นคนนั้นอ่ะมา
ขึ้นมาเลยค่ะ มาเลยนะคะ
ข้างหน้าใจเย็นๆฝั่งนู้นมีไหมฝั่งนู้น
ออนวอนพี่เต๋า มีไหมคะ
เสื้อม่วงเสื้อม่วง
เสื้อม่วงนะขึ้นมาเลยค่ะ
เสื้อเขียวครับมา
เสื้อเขียวค่ะขึ้นมาเลยค่ะ
คนสุดท้ายแล้ว คนสุดท้ายเลือกยากสุด
พี่เต๋าลำบากใจมาก
เอาเป็นว่า ใครใส่นาฬิกามามีครับมีไหมฮะ
พี่เต๋าเอาง่ายไปหรือเปล่าคะพี่เต๋า
ไม่ง่ายละ
ไม่ง่ายแล้ว
ไม่ง่ายละ
ค่ะ
ใครใส่เสื้อสีชมพูขึ้นมาเลย
มีไหม
ใครขึ้นมาก่อนได้ก่อนเอามาเลย
มาเลย
สีชมพู
โอ้ น่าสงสารมากเลยนางใส่สีเขียวมา
เอาไปเหยียบเขาทำไม แถวหน้าได้พิเศษสุดแล้ว VIP คือเห็นชัดที่สุดแล้วนะ
ค่ะ นะ โอเคค่ะได้แล้วผู้กล้า นางไม่ลงนะ
เอาให้เป็นผู้ช่วยสองคนนี้แล้วกัน
เป็นผู้ช่วยรู้จักกันหรือเปล่า โอ้นางไม่ยอมนะนางไม่ยอมโอเคค่ะ
ขึ้นมา
เป็นห้าเหรอคะมีสี่คำถามให้เลือกเองค่ะพี่เต๋าพี่เต๋าต้องตัดใจแล้วแหละ
ให้เขาสองคน น้องบอกไม่เป็นไรค่ะแต่ขึ้นมา
น้องฉันคะ
สากลสุดเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ
ใคร ชนะได้อยู่ต่อใครแพ้ตกรอบ
อ่ะนางบอกไม่เป็นไรให้พี่ก็ได้นะแต่นางไม่ยอมลงนะ
โอเคมา เป่ายิงฉุบ
ค่ะ
ถ้าชนะได้อยู่ต่อ ใครชนะ
พี่เต๋างง
เอาชนะเอาเชิญครับ
สรุปนางก็แพ้นะคะขึ้นมาเป่ายิงฉุบหนึ่งรอบอ่ะฟังกติกาง่ายๆเลยละกันนะคะสำหรับ4ท่านนะคะจะได้แข่งขันกับพี่เต๋าพี่เต๋าคือนะคะพี่เต๋าจะทายทั้ง4คำถามเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีนะคะผลิตภัณฑ์จากชาไทม์ค่ะเป็นน้ำ4รสชาตินะคะที่จะให้คุณลูกค้าทุกท่านเนี่ยให้ผู้กล้าของเรานะคะ ชิมกันคนละ1น้ำ แล้วก็ทายชื่อให้ถูกนะคะทายถูกเนี่ยแล้วก็มีการปรึกษากันได้นะคะ4คนว่าถูกกันหรือเปล่านะคะท่านใดที่ทายถูกจะได้รับนะคะของรางวัลไปเลยนะคะกิน gift voucher 3รางวัลคนละนะคะถ้าตอบถูกคนละ3รางวัล
ครับ
นะคะถ้าตอบผิดได้รอยยิ้มพี่เต๋ากลับไป นะเดี๋ยวเรามีรางวัลปลอบใจให้นะคะอ่ะพร้อมอย่างพี่เต๋าเข้าใจกติกาหรือยังคะเดี๋ยวพี่เต๋าจะได้นะคะทายชื่อนะคะน้ำเนี่ยพี่เต๋าจะดูดทั้งสี่น้ำเลยค่ะแล้วก็พี่เต๋าก็จะทายชื่อน้ำนะคะให้ถูกต้องนะคะโดยการหยิบแผ่นป้ายนี่นะคะไปแปะไว้เนี่ย1 2 3 4นั่นเองค่ะ นะคะอ่ะมาทางนี้นิดหนึ่งแล้วกันลูก น้องขาน้อง ทางนี้นิดหนึ่งเนี่ยมาอยู่กับพี่เป็นฝั่งหนึ่งนะคะคุณเต๋าอยู่อีกหนึ่งฝั่งนะคะ
ครับ
เริ่มดูดเลยไหมคะ
ให้ผม เลือกเริ่มเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะเริ่มดูดเลยนะคะพี่เต๋าได้ดูดสี่ รสชาติเลยนะคะน้องดูดคนละรสชาติเท่านั้น
นี่หนึ่งเอาไหมมันนี่คือหมายเลขใช่ไหมฮะ1 2ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เรียงให้ถูก
ต้ องปิดตาไหมฮะ ผมหลับตาแล้วกัน
โอเคค่ะ
เดี๋ยวผมเห็นนะฮะ
ได้ค่ะ พี่เต๋าว่ามันฟินนะที่หลับตาเพราะว่ามันฟินนะเล่
อันนี้เมื่อกี้ที่หนึ่งใช่ไหมฮะ
ทุกคนลุ้นมากนะ
แล้วผมต้องดูดให้ครบก่อนใช่ไหมฮะ โอเค
น้องดูดเลยค่ะดูดพร้อมกันเลยนะคะน้องก็ดูดได้เลยนะคะอ่ะเลือกนะคะตามหมายเลขจำหมายเลขตัวเองที่ดูดไว้ด้วยนะคะ ช่วยกันทายนะไม่ต้องยกค่ะน้อง
อันนี้เลขอะไรครับ
คือพี่เต๋าหลับตาตลอดนะ พี่เต๋าฟินมากเลยน้องก็ฟินนะคะ กับชาของเรา เก็บไว้ในใจนะคะเก็บไว้ในใจ
เหลืออีกหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะเหลืออีกหนึ่งค่ะพี่เต๋าค่ะ
ครบแล้วครับ
โอ้ มีเคี้ยวด้วย แหมพี่เต๋าจะทำอะไรเธอก็กรี๊ดหมดเลยนะ ทำไมไม่กรี๊ดฝั่งนี้บ้าง เสร็จหรือยังคะฝั่งนี้พี่เต๋าเสร็จแล้วนะคะ
โอเค แล้วผมจะมา
เสร็จหรือยังคะ
อันนี้แก้วที่หนึ่ง สองสามสี่
ค่ะ ใช่ค่ะ เรียงไปนะคะเดี๋ยวจะมีแผ่นป้ายให้พี่เต๋านำไปติดนะคะ ติดพร้อมกันค่ะ ใครคนที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะจำหมายเลขไว้1 2 3เรียงจากนู่นโลก1 2 3 4นะคะ
ลืมแล้ว
ลืม
ลืมแล้ว
โอเคเดี๋ยวให้เรียงก่อนหนึ่งรอบแล้วก็นะคะจะให้ชิมอีกหนึ่งครั้งเพื่อความแน่ใจ นะคะ เดี๋ยวก็จะให้คุณเต๋าชิมอีกหนึ่งครั้งนะคะเพื่อความแน่ใจนะคะว่ารสชาติที่ชิมไปเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะเชียร์ฝั่งไหนคะ ไม่ต้องคิดเลยนะคะว่าจะเชียร์ฝั่งไหนนะคะ อ่ะอย่าคัดลอกพี่เต๋านะคะน้องหันมาทางนี้ค่ะลูก
น้องอย่าเชื่อพี่เลย
<laughs> พี่เต๋าเริ่มงงแล้ว หนึ่งหนึ่งนี่คือเรียงจากข้างบนลงล่างนะคะลูก มั่นใจนางมั่นใจดูดอีกหนึ่งรอบแล้วกันอันไหนของพี่เต๋าคะ ให้อีกหนึ่งรอบเพื่อความมั่นใจนะคะว่าที่เรียงไปเนี่ยถูกหรือเปล่าถูกหรือผิดนะคะ พี่เต๋ายัง finale ไม่เสร็จทีน้องแบบว่ามองหน้า มองทำไมคะลูกดูดของตัวเองเลยค่ะลูก
โอเค
ค่ะโอเค
ครับ
มั่นใจแล้วนะคะจากหนึ่งหนึ่งคือข้างบนสุดนะคะลงล่างมาเนี่ย1 2 3 4นะคะ ถูกหรือเปล่าเอ่ย มั่นใจไหมคะคุณเต๋า
น่าจะใช่นะครับ
น่าจะใช่นะครับ
น่าจะใช่นะ
มั่นใจไหมคะฝั่งนี้ มั่นใจนะคะขอดูเลยนะคะ หมายเลขหนึ่งของเราคือชาเขียวเสาวรสค่ะ
ถูกไหม
ถูกต้องนะคะแผ่นที่สองค่ะชานมเฉาก๊วย ถูกต้องนี่ค่ะโหไม่ยอมใครเลยนะคะแผ่นที่สามคือเกรปฟรุตคิวคิวค่ะ นี่ถูกต้องเนี่ยแผ่นที่สี่ไม่ต้องบอกเลยนะชานมไข่มุกโอ้โห ถูกหมดเลยนะคะขอเสียงตบมือดังๆด้วยค่ะ นี่ค่ะ